ชาวมังกรทั้งหลายคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีดวงดาวที่โคจรได้มาตรฐานโดดเด่น เป็นเกษตราธิบดีถึงสองดวง นั่นก็คือดาวอังคารกับดาวศุกร์ แน่นอนนะคะว่าดวงดาวที่จะส่งผลดีให้เกิดกับคุณมากที่สุดนั้น แม่หมอก็มองว่าจะเป็นดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวสินทรัพย์ หลักทรัพย์ที่ถือว่าจะเป็นตัวกระตุ้นให้คุณบังเกิดโชคลาภ จะเกื้อหนุนส่งเสริมให้เจ้าชะตา จะมีโชคใหญ่ๆเข้ามานะคะ และชาวมังกรในช่วงนี้ถือว่าคุณจะโดดเด่นดวงดีในเรื่องของทรัพย์สินอสังหา บ้านรถที่ดิน ส่วนดาวศุกร์ที่โคจรเข้มแข็งในราศีตุลนั้นก็ถือว่าจะช่วยหนุนให้ตัวของคุณนะคะ จะได้พบกับเรื่องที่น่ายินดีนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเงินรายได้ที่จะมีความลื่นไหล บางคนก็มีโอกาสจะได้รับสิ่งใหม่ๆ จะเกิดความภาคภูมิใจมีความสุขใจเกี่ยวกับบุตรบริวาร หรือว่าฐานะการงานก็จะมีความมั่นคงขยับขยายได้รับทั้งทรัพย์รับทั้งเงินจากการค้าขายจากการพูดการเจรจาส่วนดาวดวงอื่นๆที่โคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้น จะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนพฤศจิกายน คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ในคลิปนี้เนาะ แม่หมอขอแรงใจนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับดวงชะตาวาสนาของชาวมังกรเนาะในเดือนพฤศจิกายน ถ้าหากเรามองจากรูปดวงนะคะ ที่แม่หมอทำกราฟิกขึ้นเอาไว้ คุณจะพบเลยนะคะว่าไม่ได้มีดวงดาวที่เคลื่อนตัวอยู่ในทุกสถานภพ ไม่มีดวงดาวที่โคจรเป็นอริมรณะหรือว่าวินาศเลย จึงถือว่าเป็นจังหวะเวลานะคะ ที่ดวงดาวบนท้องฟ้าโคจรเป็นใจกับคุณในหลายเรื่องทีเดียว โดยเฉพาะดาวอังคารที่โคจรเข้มแข็ง เป็นเกษตราอยู่ในราศีพิจิกนี่แหละ ที่แม่หมอมองว่าจะเป็นดวงดาวที่ให้ลาภให้ผล จนคุณรู้สึกสัมผัสได้ พฤศจิกายนต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคม ชาวมังกรก็มีเกณฑ์นะคะ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถหรือว่าคนในครอบครัว เรียกว่าช่วงนี้ญาติพี่น้องจะส่งเสริม จะสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะคะ บางคนก็เรียกว่าจะได้เงินได้ทรัพย์ได้ของมีค่าจากผู้ใหญ่หรือเครือญาติก็ได้ และนอกจากนี้ก็ถือว่าเจ้าชะตานั้นมักจะมีโชคดีทางการเงิน จะมีโชคเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงมากขึ้น ใครที่ไม่เคยถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลกับเขาเลยนะคะ ก็ถือว่าพฤศจิกาธันวานี้นะคะ คุณมีจังหวะที่จะได้โชคแบบฟลุกๆ จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนกับเขาสักทีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนาะในช่วงต้นเดือนกลางเดือน ปรากฏว่าดาวพุธจะยังโคจรถอยหลังอยู่เอาล่ะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ในเรื่องของการงานความรับผิดชอบของคุณ มันอาจจะมีเรื่องของความล่าช้าเข้ามานะคะ หรืออาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับการพูดคุยเจรจา ข้อตกลงสัญญาต่างๆ ก็อาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงนะคะ และตรงนี้แม่หมอมองว่าไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่โต เพียงแต่คุณนั้นจะต้องมีความรอบคอบเนาะ จะต้องทบทวนในเรื่องของเอกสารสัญญาอยู่เสมอ เพื่อที่จะได้เป็นการเซฟตัวเองนะคะ และจุดที่ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณ เอาล่ะในที่สุดแล้วนะคะ ดาวเสาร์จะกลับมาเดินหน้าได้ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดวงดาวอาจจะเดินช้าอยู่บ้างนะคะ ในจังหวะแรกนี้ แต่แม่หมอก็ขอให้คุณคิดซะนะว่าจะเป็นช่วงที่ชีวิตของคุณจะได้ปรับสมดุลให้เข้าที่เข้าทางเรียกว่าจากนี้ต่อไปชีวิตของคุณจะเริ่มขยับในทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน การหารายได้ที่นับว่าจะมีข่าวดีมีทิศทางที่ชัดเจน หรือสิ่งใดที่กำลังกดดันคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดความวิตกกังวลใดๆ เมื่อดาวเสาร์เดินหน้าได้อีกครั้งนั่นก็หมายความว่าคุณกำลังจะได้พาตัวเองออกจากความทุกข์ความเศร้าที่มีนะคะ ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงาน จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ จะมีมาตรฐานที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี สำหรับชาวมังกรท่านใดเนาะที่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะลงทุนทำธุรกิจ หรืออยากจะขยับขยายในเรื่องของการทำงานพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานที่ทำอยู่ ถ้าได้ไปเริ่มต้นทำอะไรนะคะ ก็มีเกณฑ์จะรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือถ้าหากก่อนหน้านี้ภาระการงานของคุณมันหนักหนา ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบา ทำให้คุณไม่ต้องยากลำบากเหมือนช่วงที่ผ่านมา จากนั้นนะคะในวันที่ เก้า พฤศจิกายนดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษจึงถือได้ว่าดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาดวงนี้จะย้ายไปกระตุ้นให้ดาวอังคารทำงานได้ดีขึ้นส่งผลให้ชาวมังกรทั้งหลายนะคะคุณจะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับสินทรัพย์หลักทรัพย์ต่างๆใครที่หมายตาเอาไว้ว่าคุณอยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินก็มีเกณฑ์จะได้จับจองจะได้ซื้อขายอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้นอกจากนี้ก็นะว่าดาวพระเกตุจะยังหนุนเสริมทำให้คุณจะเป็นลัคนาราศีนะคะที่จะมีโชคดีมีลาภลอยในทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมากขึ้นใครที่ไม่เคยถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลยนะคะก็นับว่าเดือนนี้เดือนหน้าคุณจะมีโชคแบบฟลุกๆเข้ามาให้ได้รับกันนะคะ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเมื่อดาวมรณะโคจรเป็นลาภะนั้นก็หมายความว่าชาวมังกรมีเกณฑ์จะได้ลาภผลเป็นของสูงค่านะคะเพียงแต่บางทีเนาะอาจจะเป็นของเก่าของมือสองหรือก็อาจจะเป็นพระเครื่องเป็นวัตถุมงคลต่างๆเข้ามาบางท่านก็จะมีโชคดีๆเกี่ยวกับเรื่องของมรดกพินัยกรรมแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะคะว่าดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่ศัตรูกันนั่นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังชาวมังกรจะต้องระวังอุบัติเหตุการเจ็บตัวที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือก็จะเป็นอุบัติเหตุจากการเดินทางการขับรถตรงนี้ก็ขอให้คุณระมัดระวังกันไว้ด้วยนะคะปิดท้ายในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ภพลาภะโชคลาภความสำเร็จเมื่อดาวศุกร์เข้าไปโคจรในราศีธาตุน้ำก็ย่อมจะเป็นช่วงเวลาที่โชคลาภการเงินจะไหลมาเทมานะคะใครที่เป็นคนค้าขายเป็นคนทำธุรกิจหรือคนที่ขยันขันแข็งนะคะก็เรียกว่าคุณนั้นจะได้กอบโกยรับทรัพย์จะมีรายได้ผลประโยชน์หลั่งไหลเข้ามาจากความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณนะคะ ในด้านการงานเรียกว่าเกือบตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะจะเป็นจังหวะที่ดวงการงานของคุณจะมีความโดดเด่นมั่นคงเป็นอย่างมากนะคะเนื่องเพราะว่าดาวการงานจะโคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีจึงส่งผลให้ช่วงนี้นะคะถ้าคุณจะประกอบกิจการใดๆก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะและก็ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ใครที่อยากย้ายงานเปลี่ยนงานก็เป็นช่วงเวลาที่ดีคนที่เป็นเจ้านายนะคะถือว่าช่วงนี้คุณจะได้ลูกน้องได้บริวารเข้ามาช่วยเหลือคนที่ทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามแฟชั่นอาหารเครื่องดื่มดาวศุกร์ที่โคจรเป็นเกษตรนั้นก็ถือว่าจะช่วยหนุนเนาะทำให้กิจการของคุณจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะจะค้าขายดีมีกำไร การค้าการขายการลงทุนจะมีความราบรื่น และก็พอในปลายเดือนนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายไปเป็นลาภเป็นผล โคจรเข้าคู่กับดาวอังคารดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ ก็ยิ่งจะทำให้ดวงการงานของชาวมังกรจะมีความโดดเด่นเฮงปังนะคะ จะมีผลสำเร็จเป็นรูปธรรม คนที่ทำมาค้าขายยอดการค้าของคุณก็จะพุ่งขึ้นทะลุเป้านะคะ คนทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือถ้าหากอยู่ในช่วงของการประเมินผล เค พี ไอ ประเมินโบนัสประจำปีนะคะ ก็ถือว่าจะเข้าทางชาวมังกรเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ แม่หมอต้องบอกเลยค่ะว่าชาวมังกร คุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคใหญ่ๆของใหญ่ๆเข้ามา เนื่องเพราะว่าด้วยมาตรฐานที่เข้มแข็งของดาวอังคารเนาะ จะทำให้ชาวมังกรมักจะมีโชคดี เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินทรัพย์สินอสังหา และก็นับว่าช่วงนี้นะคะ อยากซื้อหรือขายที่ดินทรัพย์สินใดๆ คุณก็มักจะสมหวังดั่งใจนะคะบางคนก็เรียกว่าคุณกำลังจะได้เงินได้โชคจากเลขบ้านเลขรถ จะได้เงินทองได้รับมรดกจากครอบครัวหรือว่าเครือญาติของคุณ ส่วนดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ในราศีตุลนั้น จะส่งผลให้ชาวมังกรช่วงนี้จะมีความโดดเด่นในเรื่องของรายได้เสริมรายได้ใหม่ๆ เรียกว่าจะมีช่องทางให้เงินทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋าคุณอยู่ไม่ขาด เช่นบางคนก็จะได้เงินจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จะมีสปอนเซอร์โอนเงินเปเงินมา support คุณก็ได้ และอย่าลืมค่ะชาวมังกรว่าเดือนนี้จะมีดาวหลายดวงไปเคลื่อนตัวอยู่ในภพลาภะ นั่นก็แปลว่าใครที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ถ้าหากมีโอกาสยังไงแม่หมอแนะนำว่าคุณควรจะลองซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้สักใบสองใบนะคะ ก็ถือว่าคุณนั้นมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยถูกรางวัลกับเขาแล้วนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งลัคนา ส่วนดาวศุกร์ก็โคจรในตำแหน่งที่ดี ดังนั้นโดยภาพใหญ่ภาพรวมนะคะ พฤศจิกายนก็เป็นโอกาสที่คุณนะคะ จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ และก็โดยส่วนใหญ่เนาะชาวมังกรมีโอกาสที่คุณจะไปถูกใจคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกเป็นเด็กน่ารักสดใส และคุณนั้นก็มีโอกาสจะได้รู้จักกันผ่านการพูดคุยผ่านการทำงาน การประสานงานในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนช่วงนี้ก็ถือว่าจะช่วยเหลือดูแลกันดีนะคะ ความสัมพันธ์ก็เหมือนจะดูดีมากขึ้น แต่ต้องยอมรับค่ะว่าแฟนของคุณก็จะชอบพูดเรื่องเก่าๆเดิมๆซ้ำๆ และตรงนี้เพื่อเป็นการตัดรำคาญนะคะ แม่หมอแนะนำว่าชาวมังกรอย่าได้ไปใส่ใจอะไรมาก อยากพูดก็ให้เขาพูดไป แต่ตัวเราก็จะต้องปล่อยผ่านนะคะ อย่าเอามาคิดให้ต้องวุ่นวาย ให้ต้องปวดหัวนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ ดาวอาทิตย์จะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งการงานของคุณนะคะ ส่งผลให้ตัวคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยจากการทำงานนะคะ บางท่านก็อาจจะคิดมากคิดเยอะ มีความเครียดสะสม บางคนก็จะพักผ่อนน้อย นอนน้อย จนทำให้คุณจะดูไม่สดชื่น รู้สึกง่วงตลอดเวลา จากนั้นค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะย้ายเข้าไปเจอกับดาวอังคารดาวคู่ศัตรู เอาล่ะยังไงชาวมังกร คุณจะต้องใจเย็นๆกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะบางทีการที่เราใจร้อนคิดไวทำไว ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ด้วยความเร่งรีบนะคะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณจะเกิดอุบัติเหตุ หรือจะต้องเจ็บตัวฟกช้ำมีบาดแผลได้นะคะ สำหรับวันที่ชีวิตไม่โอเค ทะเลาะกับเพื่อนกับคนที่บ้าน หรือจะมีความรู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจ จะได้แก่วันที่ แปด เก้า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่แปดเหรียญ สองดาบ และสิบถ้วย เมื่อไพ่แปดเหรียญปรากฏขึ้นเนาะก็ถือว่าจะเป็นจังหวะที่ดีทั้งในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เรียกว่าจะเป็นช่วงเวลาของการสร้างรายได้การเพิ่มเงินในบัญชีให้มีเยอะกว่าเดิม และคุณจะเห็นค่ะว่าเดือนนี้ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณก็กลับมาโคจรเดินหน้าได้ แถมยังมีดาวคู่มิตรใหญ่คือดาวราหูโคจรส่งเสริม จึงเป็นช่วงเวลาที่น้ำขึ้นจะต้องรีบตักนะคะ ยิ่งทำก็ยิ่งได้ ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย ดังนั้นชาวมังกรทั้งหลายก็อย่าได้ท้อแท้เป็นอันขาดเนาะ ส่วนไพ่สองดาบไพ่ใบต่อมานะคะ ก็แปลว่าตัวคุณจะต้องระวังในประเด็นเรื่องของการสื่อสาร เพราะมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเข้าใจผิด หรือจะมีปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารเกิดขึ้น เอาล่ะ บางทีคุณอาจจะต้องไปเจอไปร่วมงานกับคนที่พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง อาจจะมีเหตุให้ต้องเคืองใจเพราะคำพูดของคนใกล้ตัว ที่สำคัญระวังจะไปเจอกับคนที่โกหกไม่รักษาสัญญา บางครั้งบางทีอาจจะมีคนมาขอยืมเงินคุณ แล้วบิดหนีหายไปติดต่อไม่ได้นะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายนั้นจะเป็นไพ่สิบถ้วยค่ะ เอาล่ะชาวมังกรเหนื่อยหนักยังไงนะคะ ครอบครัวก็ยังจะเป็นเซฟโซนให้กับคุณเสมอ หลายคนที่รู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย เมื่อคิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณก็จะกลับมาฮึดสู้ได้อีกครั้งบางคนช่วงนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัวที่จากมานาน จะมีความผูกพันกับเรื่องของครอบครัวมากเป็นพิเศษ หรือถ้าหากเราจะแปลความหมายเนาะในเรื่องของการเงิน ก็แปลว่าช่วงนี้ชาวมังกรมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทรัพย์จากญาติพี่น้องจากครอบครัว หรือกำลังจะได้สินทรัพย์ได้รับมรดกกันในช่วงนี้นะคะ
สุดท้ายนี้นะคะ แม่หมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังกันมาถึงตรงนี้ แม่หมอก็ขออวยพรให้ผู้ติดตามและก็ผู้ชมทุกท่าน ขอให้คุณสมหวังได้รับในสิ่งที่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยโชค มีเงินปิดหนี้ปิดสินที่มีอยู่ได้จนหมด และก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ เอาล่ะ สุดท้ายนี้แม่หมอขอแรงใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าจะช่วยเลี้ยงกาแฟแม่หมอนะคะ ด้วยการสมัครสมาชิกช่องของเราเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ